ออนั่นแหละสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกม Earn to Die ภาค สาม กันแล้วนะฮะ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าภาคนี้เป็นภาคที่พิเศษกับเพื่อนเลยเนื่องจาก
มันโดนลบออกจาก Play Store ไอชิบหาย
ก็นั่นแหละ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงโดนลบ แต่ก็ยังมีคนเก็บไฟล์ไว้ให้ชาวเน็ตเล่นอยู่นะครับ นั่นก็คือภาค สาม ภาคนี้แหละ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าเปิดเกมมานี่ก็เป็นหน้านี้เลยนะฮะ เป็นหน้าคุณลุงจอห์นวิกนะครับบอกว่า อ่ะเอาล่ะเปิดมานะครับ เราจะลองเล่นด่านที่มีชื่อว่า Inferno เอาละมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับนะคืออุ้ยเรามีรถเฮ้ยมีรถซอมบี้อยู่ด้านหลังเราด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วรถซอมบี้นี้มันทำอะไรได้อุ้ยมันยิง missile ใส่เราไอชิบหายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ยนะครับนะเราต้องรีบขับไปแล้วเข้ารีบขับหนีซอมบี้คราวนี้ซอมบี้มันไล่ล่าแล้วว่ะท่านผู้ชม นี่มันยุค apocalypse ของแท้แล้วนะครับนะเนื่องจากแต่ก่อนนี่เราเออไล่ชนแต่ซอมบี้นะครับแต่คราวนี้ซอมบี้แม่งไล่ไล่ไล่ยิง missile ใส่ตูดเราคราวนี้พวกเราวิวัฒนาการ สมองต้องเป็นของพวกเราอ้าวกูตายเลยหุ้ยนะครับ
มันเล่นง่ายคืนว่ะท่านผู้ชม
แล้วต่อมานะครับการอัปเกรดของเราเนี่ยมันมีสิ่งแปลกใหม่มากขึ้นเลยนะฮะท่านผู้ชม เช่นอันนี้นะครับมันจะทำให้เราขับบนถนนได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะมันมีสปริง หรือว่าพวงมาลัยจะทำให้รถเรานั้นแบบว่าโยกได้ดีขึ้นเอียงได้ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วต่อมา cooling ระบบระบายความร้อนนะครับที่มันสามารถร้อนได้เหรอภาคสามร้อนได้ด้วยเหรอวะเนี่ยอ่ะแล้วต่อมาอันนี้ก็ boost นะฮะไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วก็ล้อแล้วก็อันนี้ที่ทำให้รถเราเร็วขึ้น แล้วก็มอเตอร์นะครับไม่มีอะไรแล้วนะเมื่อเราอัพทุกอย่างเสร็จนะครับนะรถของเราเนี่ยที่ชื่อว่า Ice Wind เนี่ยเราต้องกดนี่เพื่ออัปเกรดมานะครับปุ๊บพออัพใช่ไหมมันก็จะนี่นะครับหุ้ยมันเอาอะไรมาให้เราอ่ะมันเอาไปจากว่าแล้วการอัปเกรดทุกอย่างนะครับก็เป็นของใหม่หมดเลยท่านผู้ชมดูดิ เอาแล้วท่านผู้ชมนะครับผมลืมบอกไปว่าอันนี้ที่ผมโหลดมามันเป็น mod นะครับเนื่องจากเกมแท้ของมันเนี่ยมันไม่อยู่ใน Play Store แล้วมันไม่สามารถโหลดได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่โหลดมาได้คือเกม mod นะฮะซึ่งมันจะทำให้เราจ่ายเงินไม่ได้ที่จริงผมอยากสนับสนุนเกมนี้นะแต่ผมจ่ายตังค์ไม่ได้อะดูนะผมจะกดจ่ายตังค์อ่ะพันหกปุ๊บเนี่ยเนี่ยมัน error นะครับนะเพราะมันไม่ได้อยู่ในแอป Play Store แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเล่นแบบ mod ที่เราไม่มีวันเสียตังค์นะครับดูดิผมจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับดีดีดีซื้อซื้อซื้อนะครับรวยจัดซื้อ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 โอ้โหนี่อัพให้หมดเลยซึ่งรถเราไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมนะครับท่านผู้ชมผมบอกไว้เลยภาคสามเนี่ยอาจจะเป็นภาคที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้เขาเลยแบบว่าโดนถอนออกจาก Play Store หรือเปล่าพอเราอัพเต็มทุกอย่างใช่ไหมท่านผู้ชมเราก็อัพกดนี่มันก็จะไปเวลสามนะครับแล้วเราก็จะได้ปืนมาดิโอ้โหเอาละเว้ยนี่ตอนนี้โอ้โหเวลสามแล้วเราก็อัพแม่งเลยนี่กูเรียกว่าสายเปิดโปรนะครับนะนี่สายโกงสายโกงแล้วก็นี่อัพเป็นขั้นสี่นะครับปึ๊บนี่โอ้โหรถของเราเต็ม max ทุกอย่างแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือขั้นสูงสุดของรถลมน้ำแข็งของเราแล้วโอเค อ่ะแล้วดูซิมันเป็นยังไงต่อนะครับโอ้โหเอาแล้วเว้ยโอ้โห เดี๋ยวฉันจะถังเทอร์โบให้ดูเอาเอาเรียบร้อยหัวกูคว่ำยังควบคุมรถไม่ได้รถมันแรงเกินไปโอ้โหไอ้ซอมบี้นี่ก็ไล่ตูดกูจังเลยนี่เอาละเราจะขับหนีมันนะฮะซึ่งคราวนี้นะครับระบบของการเดินทางเนี่ยมันจะบอกความไกลความห่างของเรานะครับดูดิตอนนี้นะครับหก หกร้อย feet ใช่ไหมเขาเรียก feet ใช่ป่าวะถ้าเราผ่านไป หนึ่งพัน feet นะครับเราจะได้ล้อมาหนึ่งอันซึ่งเอาไว้อัปเกรดของนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่จำเป็นจะต้องอัปเกรดเฮ้ยมันมีซอมบี้ขับวิบากด้วยว่ะท่านผู้ชมตะกี้คุณเห็นไหมเออแล้วก็มีดีซอมบี้หัวร้อนด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเหมือนมีสัญลักษณ์บางอย่างนะครับที่บอกเราว่าจะมีรถอยู่ข้างหน้าในอีกไม่ช้านะครับท่านผู้ชมจะมีรถอยู่ข้างหน้าเราว่ะเดี๋ยวก่อนนะมีรถอยู่ข้างหน้าจริงเหรอวะคืออะไรมันเราเราจะปลดล็อกด้วยใน map แรกเลยเหรอหรือว่ายังไงนะครับนะอุ้ยมีโดรนด้วยท่านผู้ชมอุ้ยนี่เราได้รถคันใหม่นะครับตะกี้แล้วเราก็ขับไปต่อได้ด้วยเอ้าแสดงว่า map หนึ่งมันไม่มีหมดหรือไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ map หนึ่งมันมันเล่นได้เรื่อยๆเหรอเอ้าอะไรกันวะเนี่ยนะครับกูเริ่มงงแล้วเอ้ยตะกี้ผมเก็บโดรนได้นะครับนะดู รถของผมนะครับเอ้าพลิกเอ้ายังไงยังไงตอนนี้นะครับเอ้าเอ้าเอ้ากูขับอะไรของกูเนี่ยเอ้าทำไมรถผมมันยกล้อเองมาไม่เข้าใจนะครับตอนนี้ไอ้ซอมบี้มันมาอีกแล้วขับหนีมันแล้วโอ้โหไปแล้วเออเอาละขับไปหนีมันไอ้ซอมบี้บ้านั้นเออแล้วผมก็บอกอีกอย่างนะครับว่าเทอร์โบของเราไม่มีวันหมดแล้วนะครับภาคสามเนี่ยเราขับได้เรื่อยๆเลยนี่ดูนะนี่แล้วมันก็จะเติมขึ้นมาใหม่นะฮะดูโคตรดีเลยอ่ะโอ้เร็วขับเร็วโอ้โห ผมอัพเวลสี่ครั้งเดียวนะครับนะตอนนี้ผมไป สามพัน feet แล้วเออตายโดนซอมบี้เออเหอบอสไล่ล่านะครับตายเลยจบเอาล่ะนี่ปลดล็อกคันใหม่นะครับนั่นชื่อว่า Desert Storm อ่ะแล้วต่อมานะครับเราสามารถปลดล็อก map นะครับด้วยการได้ไอ map ตัวนี้นะครับนะตะกี้เราไปถึง สามพัน feet เราจะได้มาถึง สาม อันเพราะฉะนั้นเราก็ปลดล็อกได้เรื่อยๆเลยแต่เราไม่จำเป็นนะครับในที่นี้คือเราใช้ mod ไงเราไม่ต้องสนอะไรใครเลยนี่เราสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับสำหรับด่านนี้โอ้โหนี่มันโกงชัดๆอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลองเล่นด่านใหม่ดูนะครับท่านผู้ชมด้วยรถคันเก่าดูซิเราจะสามารถไปได้ไกลหรือเปล่านะครับด้วยรถคันเก่าของเราหูเอาละขับไปแล้วโว้ย นะครับนะตอนนี้ใน map ใหม่นะครับมันบอกว่ามีรถใหม่รอเราอยู่นะครับอีก สามพัน feet นะครับนะโอเคผมบอกเลยนะครับว่าภาคสามแม่งเล่นยากกว่าภาคหนึ่งภาคสองเยอะนะครับดูดิเออเพราะว่ามันมีซอมบี้ไล่ล่าแล้วก็มีซอมบี้แปลกใหม่แต่ละด่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ด่านคาร์บอยก็ผีซอมบี้มันก็แต่งคาร์บอยมาสู้กับเรานะแอะกูตายนะครับดูดิซอมบี้โคตรโหดเลยมันไล่ล่าเราก็เออในที่นี้นะครับท่านผู้ชมผมลืมบอกไปนะครับถ้าสมมติรถเราคว่ำนานๆเนี่ยรถเราจะไหม้นะครับดูดูควันเริ่มออกแล้วควันเริ่มออกดูดูดูเลือดรถเรานี่หมดเลยแล้วเราก็แพ้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าทำรถคว่ำเด็ดขาดเกมนี้ เอาล่ะครับต่อไป โอ้โหผมอยากเก็บโดรนให้มันได้ว่ะแต่โดรนมันขับเร็วมากนะครับนะผมจะขึ้นไปเก็บโดรนได้ยังไงวะเฮ้ยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาอุ้ยเราเจอซอมบี้อาโนว่ะมันขับรถ chopper ว่ะท่านผู้ชมยิง missile ใส่เรานะครับตะกี้ผมดีดีดีมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ซอมบี้ chopper มึงเจอกูนี่เนี่ยโอ้โหมันไปไหนของมันแล้วนะดูดิเออรถมันคว่ำเรียบร้อยเอายังไม่คว่ำไปเฮ้ยดูดิมันขับโคตรเก่งเลยแล้วมันยิง missile ของผมเรื่อยๆดูดิมันยิงใส่ผมเรื่อยๆนี่แน่เป็นไงเรามึงโดนดอกนี้เข้าไปโอ้โหมีอีกตัวหนึ่งเหรอวะเนี่ยโอ้โหตายกูตายเลือดผมนะครับเหลือน้อยด้วยทำไมเกมนี้มันไม่มีเกาะวะมันน่าจะมีเกาะบ้างดิเออเรียบร้อยผมแพ้ว่ะเกมนี้ไม่มีเกาะนะครับไม่มีเกาะเลือดว่ะ เอาล่ะไม่ไหวแล้วเว้ยนี่ต้องเจอรถคันใหม่ของผมนะครับโอ้โหดูดูรถคันนี้ดิเป็นลีมูซีนปะเนี่ยไม่ใช่ว่ะรถมันทรงแปลกๆอะเนี่ยล้อด้านหน้าเล็กล้อด้านหลังใหญ่ อะไรแต่ก็ไม่เป็นไรอัพให้เต็มนี่อัพให้เต็มอัพให้เต็มเอาล่ะเราจะลองเล่นเวลแรกในด่านนี้ดูก่อนนะฮะดูซิว่าด่านแรกสำหรับรถคันใหม่นะครับอุ้ยรถคันนี้ทำไมมันยาวจังเลยอะนะฮะดูดิรถมันยาวมากเลยโหมันจะเหมาะหรือไงวะเนี่ยนะก่อนนะครับโอ้โหดูดิรถมันยาวอะแต่ดีนะครับนะภาคสามเนี่ยรถเราเนี่ย ไม่ได้พังจากพวกกล่องหรือว่าพวกซอมบี้แล้วนะครับนะแต่รถเราจะพังด้วยจาก missile ของซอมบี้เท่านั้นนะฮะเออดีนะเลือดของเราไม่ลดกับพวกกล่องนะครับดีดีดีโอ้โหดูพวกซอมบี้พวกนี้ดิโอ้พวกเรา ไอ้หมอนี่มันกากนะครับชิบหายแล้วเฮ้ยรถคันที่สองทำไมมันกากกว่าคันแรกวะเนี่ยเอ้า เรียบร้อยรถกูคว่ำกูแพ้เลยเอาล่ะคราวนี้ไปอัพเวลสองไปเลยนะครับนะนี่โอ้ยอัพเวลสองเราได้เลื่อยยักษ์มานะครับโอเคไม่มีอะไรแตกต่างนะครับนะเรื่องพวกรถเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างเลยผมว่าภาคสามนี่พัฒนาเรื่อง map เรื่องซอมบี้มากขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ไม่ได้พัฒนาเรื่องรถสักเท่าไหร่อ่ะเอาละนี่อัพต่อมานี่เป็นปืน Gatling เว้ยติดเข้าไป เอาละคราวนี้ฉันขอแก้แค้นเว้ยด่านตัวเองทำไมกูขับได้น้อยกว่าไอ้รถคันแรกวะนะครับเออไอ้รถคันนี้มันเป็นด่านของมึงโดยเฉพาะเลยเนี่ยด่านนี้เนี่ยด่านทะเลทรายเนี่ยนะฮะเออเอาละแต่ไม่รู้เว้ยขับต่อไปพูดรถเราเร็วขึ้นแล้วเรามีปืนด้วยยิงเข้าไป เออนี่นี่ยิงซอมบี้เข้าไป เอาแล้วตอนนี้ไอ้ซอมบี้ขับ chopper มันลอยลอยหลแล้วโอ้ลองหยุดรถดูดิหยุดรถดูดิให้มันชนเราได้ไหมโอ้ชนโอ้ชนกูก็ขับผ่านยังไงเราไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่นี่นี่ด่ากูโง่เหรอนะครับนะโอ้ยดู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 พวกมันดิดูพวกมันขับชนแม่งเลยเออขับแซงหน้ามันไปเลยเออไม่สนใจมันแล้วเว้ยโดนมาอีกแล้วนะครับเออถ้าโดนมันปลดล็อกของให้เราดีๆนะมึงรู้เรื่องไปเก็บของกระจับโอ้โหโดนมันเก็บยากเว้ยเฮ้ยเอาล่ะตึ๊บโอ้โหท่านผู้ชมเราได้ชาลอนเหรอเฮ้ยเราได้รถรถรถดับเพลิงหรือเปล่าตะกี้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราปลดล็อกแล้วนะครับสำหรับด่านสองเราได้รถคันใหม่แล้วแต่ที่รู้ตอนนี้คือเรามาไกลมากผมอยากรู้ว่าถ้าเราขับไปเรื่อยๆเราจะเจอกับอะไรอะแมปมันไม่มีทางสิ้นสุดนะครับดูดิตอนนี้ผมระยะทาง สี่พัน ฟีตแล้วนะครับนะผมไปโคตรไกลอ่ะดีดีดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้า บอสมันตามผมมาทันว่ะอ๋อเข้าใจแล้วเราขับไปได้มากสุดก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับแล้วแต่ทักษะของแต่ละคนเพราะเมื่อไหร่ที่คุณขึ้น สี่พัน ห้าพัน หกพัน ไปเนี่ยบอสมันจะตามเราเร็วยิ่งกว่าเดิมนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับไปด่านสามเลยแล้วกันอ่ะซึ่งด่านที่สามนะครับมีชื่อว่าเอาโพสนะครับเป็นด่านดูแล้วน่าจะเป็นน้ำแข็งนะแล้วถ้าเราอยากได้รถใหม่นะครับเราจะต้องขับให้ไปถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ฟีตกันเลยทีเดียวเชียวไปเลยรถคันที่สองของฉันมันโหดอยู่แล้วไอ้เหลืองนะครับฉันเรียกแกไอ้เหลืองแล้วกันนะครับคันนี้ครับรู้สึกว่ารถมันซื่อบื้อดีนะครับผมชอบ <laughs> รถมันดูยาวเกินไปอ่ะความจำเป็นอ่ะมันมันยาวเกินความจำเป็นอ่ะท่านผู้ชมดูดิโอ้ตายดูมัน
ดูมันขับ ชีวิตของเรา
โอ้โหด่านนี้ไม่เหมาะกับรถไอ้คันที่สองของเราเลยอ่ะมัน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 ขับยากอ่ะด่านเนี้ยมันขับยากเกินไปอ่ะดูดิดูดิโอ้โอ้ตายกูจะรอดไหมวะเนี่ยชีวิตนี้ฉันจะขับไปเรื่อยๆเพราะนี่คือชีวิตของฉันขับไปแล้วเข้าขับไปบินโอ้โหไม่เหมาะ ไม่เหมาะด่านนี้ไม่เหมาะกับไอ้คันนี้เลยแล้วตอนนี้ผมก็เดี๋ยวก่อนนะผมผมติดว่ะท่านผู้ชมผมติดเอ้ากูจะขับขึ้นยังไงเนี่ยอ้าวชิบหายบอสมาบอสมาอ๋อแกติดอยู่ตรงนี้เหรอไอ้โง่เออถอยหลังไปหาบอสได้ไหมไม่ได้วะบอสยิงเละเลยดูอีกแค่พัน feet ผมก็จะผ่านแล้วว่ะปะโถ ท่านผู้ชมผมว่ารถคันที่สองไม่เหมาะมันเหมาะกับทางตรงเท่านั้นนะครับรถทรงแบบเนี้ยยาวๆแบบเนี้ยต้องเป็นรถคันที่หนึ่งเว้ยถึงจะเหมาะเพราะมันเป็นออกแนววิบากนะครับเมื่อไหร่ที่มันออกแนววิบากเนี่ยคือยังไงมันก็ได้ผลเว้ยดูนะดูนะอ่ะจึ๊บจึ๊บดูดิมันเป็นรถวิบากอะล้อมันเป็นวิบากก็คือมันไต่ได้นะครับนะดูดิว่าผมจะเอารถเวลหนึ่งนะครับเพื่อไปหารถเวลสามได้หรือเปล่าดูดินี่เห็นไหมดูถนนแม่งโคตรวิบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเหมาะมากกับรถลมน้ำแข็งนะฮะชื่อภาษาไทยแม่งโคตรเชยเลยว่ะเป็นชื่อที่เหมาะกับมันมากนะฮะเพราะด่านก็เป็นด่านน้ำแข็งด้วยนี่เดี๋ยวผมจะชนวิบากให้ดูดูนี่ดูนี่มึงมานี่นี่แน่เป็นไงเราเฮ้อไม่ต้องกลัวรถคว่ำกูพลิกได้ห้าอีกสองร้อยอีกสองร้อยฟีตเท่านั้นไปเอารถคันใหม่กันรถคันใหม่หน้าตาจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะรถคันใหม่หน้าตานี่มันชื่อว่า Predator ว่ะท่านผู้ชมฮ่าเป็นรถเวลสี่นะครับนะแต่เวลสามกูยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชมนี่ปลดล็อกคันใหม่เว้ยเฮ้ย Predator นะครับเป็นรถวิกึ่งวิบากกึ่งบูกึ่งอะไรก็ไม่รู้ มาท่านผู้ชมต่อมาผมขอเปลี่ยนด่านใหม่นะครับเป็นด่านที่ชื่อว่า Desert เฮ้ย Desert ด่านมันชื่อเดียวกันกับรถนี่หว่าแต่ผมจะไม่เล่นนะครับผมจะเล่นรถคันใหม่ของเรานั่นก็คือรถดับเพลิงหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนี่ดูโอ้โหดูใบเลื่อยดิมันเริ่มเทิมเลยนะผู้ชมอ่าอัพไปขั้นสามนะครับนี่ได้ปืนมาแล้วโอ้โหโหนี่แหละข้อดีของ mod นะครับนะมันทำให้ผมไม่เสียตังค์เว้ย หมอ ซึ่งด่านนี้นะครับท่านผู้ชมด่านนี้มีตัวละครใหม่ๆอีกแล้วเรื่อยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับนะทำ map ใหม่ๆออกมาทำตัวละครซอมบี้ใหม่ๆออกมาเนี่ยนี่ดูดิมีซอมบี้แบบว่าถือไฟด้วยแม่งโคตรโหดดูมีซอมบี้แบบว่านักนักดำน้ำด้วยอ่ะเออดูดิอะไรวะเนี่ยนะครับนี่เราเก็บเราเก็บโดรนได้แล้วดูดิโดรนทำอะไรได้โดรนทำอะไรให้เราอ่ะอ้าวรถกูพังอะไรกูขับแป๊บเดียวเองเอาล่ะคราวนี้ต้องเปิดเพลงเว้ยเปิดเพลงเพื่อเร้าใจตัวเองหน่อยโฟคิงไม่ใช่แล้วคนละเรื่องขับต่อไปปีนาโป ชนต่อไปแล้วต่อมาท่านผู้ชมนะครับถ้าสังเกตจริงๆนะครับนะซอมบี้แม่งขับบิ๊กไบค์ยิง missile ใส่เราอ่ะนี่ชนมันเลย <laughs> ไม่มีใครสามารถรอดจากที่นี่ไปได้เว้ยขับต่อไป ว้าวตูมโอ้โหมามาไอ้ซอมบี้ขับบิ๊กไบค์มึงเจอกูโอ้ช่วยด้วยเออหัวทิ่มนะครับไหนท่านผู้ชมลองเล่นรถไอ Desert Storm ดูดิชื่อเดียวกันกับใน map เนี่ยมันอาจจะเกิดมาคู่กันก็ได้นะฮะนี่นี่นี่อ้าวหัวทิ่มชิบหายเอานะครับผมบอกเลยข้อเสียของรถคันนี้คือแม่งพลิกไม่ได้นะฮะนั่นหมายความว่าคือรถกูจะไหม้แล้วก็ระเบิดจบ เฮ้ยเราเก็บไนโตได้วะท่านผู้ชมดูเราปลดล็อกไนโตนะครับนะเออขับไปดีโอ้ เออผมบอกเลยว่าด่านนี้เกิดมาเพื่อมันว่ะเกิดมาเพื่อไอ้รถคำว่า Desert จริงๆว่ะเร็วกว่าไอ้รถดับเพลิงตะกี้อีกนะแต่รถดับเพลิงตะกี้เหมาะสำหรับด่านที่มีแบบกล่องเยอะๆนะผมว่าเออแต่ดูไอ้หมอดีสิดูโอ้ขับตรงไป โอ้โหได้ไนโตด้วยว่ะไปขับไปยาวๆนี่แล้วขับไปผมก็แซงสถิติเก่าด้วยนะท่านผู้ชมดูดิ อ้าวชิบหายแต่ประเด็นก็คือรถคันนี้โอ้โหแม่งจะพลิกหัวไปได้เว้ยเฮ้ยฟุกมากเลยตะกี้พอดีรถไอ้บอสซอมบี้แม่งมาพอดีนะครับนะนี่นี่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใกล้ ห้าพัน feet หกพัน feet เนี่ยบอสมันจะขับรถเร็วขึ้นนะฮะเราจะเริ่มหนีมันยากขึ้นแล้วรถมันจะเร็วเกินพิกัดนะครับที่มันสามารถตามเราทันได้อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นเราต้องทางเทอร์โบออกไปทางเทอร์โบหนีมันนะครับอุ้ยมาแล้วว่าผมขับไปถึง หกพัน feet เราจะปลดล็อกคันใหม่แล้วนะครับนะเอาล่ะขับต่อไปขับต่อไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไปเร็วมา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  แค่ สองพัน feet เองนิดเดียวนะฮะท่านผู้ชมก็จะได้รถใหม่ โอ้เอาล่ะไม่ไหวแล้วเว้ยต้องเล่นรถคันใหม่ของเราไอ้นี่รถบ้าอะไรก็ไม่รู้ต้องดูดิโอ้โหนี่คือรถ Predator รถที่ถูกสร้างมาเพื่อสังหารศัตรูโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดโปรอับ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  อ่ะไหนดูซิว่ารถคันนี้มันเจ๋งแค่ไหนนะฮะเออนี่คือรถ Predator รถของเรามีถึงเท่าไหร่วะน่ะหกล้อกันเลยทีเดียวเชียวไม่มีใครเอาอยู่นะฮะโอ้แต่ประเด็นก็คือตอนนี้ไอ้บอสซอมบี้แม่งตามตูดกูทันได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยรถเบลสี่นะเว้ยเกรงใจกูบ้างนะครับนะโอ้ยท่านผู้ชมมันตามตูดผมทันโคตรเร็วเลยโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้ พังเลยนะครับ
ไปยังไม่ถึงสองพันเลยอะ
เอา อ่ะแล้วต่อมาเรามาเล่นด่านที่ห้ากันเลยดีกว่าผมว่าด่านที่ห้านี่แหละเหมาะกับมันที่สุดนะฮะนี่โอ้ใช่แล้วมันเหมาะกับฉันเพราะฉันคือนักล่าอุ้ยตะกี้เราเจอซอมบี้อะไรอะ ซอมบี้ระเบิดเหรอนะครับนี่พวกซอมบี้พวกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะดูดิมีซอมบี้อ้วนนะครับนะ สารตัวมันเป็นพิษหรือเปล่าวะมันระเบิดใส่ผมมันตะเกียนะฮะโอ้ไม่ต้องห่วงรถฉันน่ะถูกสร้างมาเพื่อกันไอ้พวกสารพิษนี้อย่างดีนะครับใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้กูก็พากไปนะฮะเอาล่ะครับต่อไป ปีดาโป เอื้อชนแม่งเลยนี่ไอ้บอสมันตามกูมาอีกแล้วจะถึงไหมเนี่ย หกพัน ฟีตแล้วฉันตักได้รถคันใหม่แล้วเข้าฝากลูกด้วยทาเคชิเอาโดนไล่โดนไล่จี้ตูดแล้วเอาไม่เอาไม่ช่วยแล้วไม่ไม่นะไม่เออโอ้โหโดนยิงแบบอยู่บนฟ้าเลยนะครับท่านผู้ชมกูแพ้มันว่ะ มาอย่างนั้นต้องรถดั้งเดิมของเราแล้วไปนะครับนะไอ้ลมหิมะนะครับ ผมบอกเลยว่ารถของผม <laughs> รับการกระแทกไม่ค่อยดีนะครับนะ <laughs> ผมบอกเลยรถนี้เนี่ยชนอะไรแม่งปลิวออกหมดนะครับหมายถึงว่าตัวมันนะปลิวนะไม่ใช่ซอมบี้เพราะรถมันค่อนข้างที่จะเบาและบางนะฮะแต่ก็อาจจะผ่านก็ได้ว่าเพราะรถคันนี้มันทำให้ผ่านมาหลายรอบแล้วขับไป เอาละพุ่งไปตอนนี้เรามีบูทสุดแรงของเราที่เพิ่งเก็บมาได้จากโดนโอ้โหเร็วทะลุนรกนะครับนะบอสถึงกับตามไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวขับต่อไปเออแต่ประเด็นก็คือรถลมหนาวของเรามันไม่สามารถลุยโคลนได้เหมือน Predator นะครับตะกี้โอ้โหรถเราจมโคลนนะฮะรถเราแทบไม่เคลื่อนเลยตะเกียไม่นะไอ้ลมน้ำแข็งของเราชิบหายแล้วไปเร็ว ห้าพัน ฟีต ห้าพัน ฟีตเออ แม่งไม่ได้ว่ะจะเล่นรถอะไรต่อดีวะเนี่ยไม่ผ่านสักรถเลยทีนี้ อ่ะผมอาจจะมองข้ามรถชารอนไปนะครับนะเออลองดูคุณคอยจะไม่เสียใจครับที่เลือกผมฮู้ด่านนี้ผมสามารถชนะได้อย่างสบายหูมาว่ะมาว่ะเออเออไปเร็วแต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าชารอนนี่มีโอกาสช้าที่สุดกับเพื่อนเนื่องจากรถมันใหญ่นะครับแล้วมันช้าช้าแบบช้าในเกมจริงๆอ่ะตอนนี้ขับได้แค่พันห้านะครับตอนนี้ก็จะโดนบอสตุ๋ยตูดแล้วเอาแล้วบอสมันมาแล้วบอสมันมาแล้วโอ้ชารอนมีความอืดมีความอืดในตัวเอาละกูหนี missile แม่งก่อนนะครับโอ้โห missile กับโดนกูชิบหายอ้าวมันยิงตูดกูแล้วช่วยด้วยขอให้ถึง ห้าพัน ก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยแพ้ทุกคันเลยว่ะอ่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมเล่นมาถึงห้าด่านกันแล้วยังไม่มีโอกาสผ่านด่านที่ห้าเลยเพราะยังไม่มีใครขับไปถึง หกพัน เพราะฉะนั้นนะครับเราค่อยมาเล่น อี พี หน้ากันแล้วกันกับ Earn to Die ภาคสาม